ท่านผู้ชมคะหลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นคลี่คลายลงไปมากค่ะก็ทำให้บรรยากาศทางด้านการเมืองกลับมามีความเคลื่อนไหวและก็เป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะกับในช่วงนี้นะคะได้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาพรกกู้เงินสามฉบับเพื่อเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูประเทศในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า บวกกันไปค่ะกับข่าวการเมืองทั้งประเด็นความแตกแยกนะคะที่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นแต่ว่ายังเกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยอีกด้วยที่กำลังเป็นข่าวกันออกมาเกี่ยวกับการรวมตัวของการจัดตั้งกลุ่มการเมืองซึ่งกำลังจะมีความเคลื่อนไหวต่อจากนี้ไปด้วยการจัดตั้งพรรคการเมืองตามมาในอนาคตและการรวมตัวกันครั้งนี้ก็เป็นการรวมตัวของบุคคลระดับแถวหน้าในพรรคเพื่อไทยทั้งสิ้นและที่สำคัญก็คือกลุ่มบุคคลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีความสนิทชิดเชื้อและใกล้ชิดกับนายทักษิณชินวัตรค่ะขณะเดียวกันนะคะทางด้านของพรรคก้าวไกลค่ะหัวหน้าพรรคนะคะอย่างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เกิดป่วยกระทันหันและต้องเข้ารับการผ่าตัดจนกระทั่งทำให้ไม่สามารถเข้าไปทำหน้าที่การอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรได้ขณะเดียวกันนะคะกับความเคลื่อนไหวของคณะก้าวหน้านะคะที่ประกอบไปด้วยนายธนาธรนายปิยบุตรและนางสาวพรรณิการะยะนี้ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวทำอะไรก็ดูจะแป๊กไปซะหมดนะคะแถมยังมีกลุ่มก้อนที่ไม่พอใจออกมาถล่มโจมตีอีกต่างหากและหนำซ้ำนะคะความเคลื่อนไหวอะไรก็ตามที่เคยเป็นมาเคยคึกคักเคยมีเสียงกรี๊ดกราดก็ไม่ได้รับเสียงกรี๊ดเหมือนเก่าที่ผ่านมาค่ะ และที่สำคัญนะคะกลุ่มก้อนที่เคยเป็นกำลังหลักและเป็นกำลังสำคัญต่อประเด็นความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองในโลกโซเชียลมีเดียก็เกิดมีปัญหาขึ้นมาโดยกลุ่มก้อนกลุ่มนี้นะคะได้รวมตัวกันอยู่ใน Twitter ค่ะและพวกเขานั้นมีปัญหาตั้งแต่เมื่อช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ท่านผู้ชมคะและสำหรับในวันนั้นนะคะวันที่ สิบสาม พฤษภาคมก็ได้เกิดการเปิดตัวค่ะของ Twitter ประเทศไทยหรือว่า Twitter Thailand ขึ้นซึ่งถือว่าเป็น Account Twitter แบบสองภาษาอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครั้งแรกโดยมีการใช้สัญลักษณ์นะคะเป็นธงชาติไทยสีแดงขาวน้ำเงินล้อมรอบนะคะด้วยนกสีขาวบนพื้นสีแดง แต่หลังจากที่มีการเปิดตัวนะคะ Twitter ประเทศไทยนั้นก็ปรากฏว่าทำให้เกิดแฮชแท็กนะคะไม่เอา Twitter Thailand ขึ้นมาจนกระทั่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทยทันทีแล้วค่ะโดยฝ่ายที่เคลื่อนไหวเนี่ยนะคะก็มองว่าการเปิด Account นี้เป็นความร่วมมือนะคะของทาง Twitter กับภาครัฐของไทยเพื่อที่จะสอดส่องนะคะดูการใช้โซเชียลมีเดียของประชาชนแล้วก็มองกันว่าการทวิตข้อความใดๆก็ตามบน Twitter นั้นจะไม่มีความปลอดภัยเพราะว่าจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของเผด็จการและจากวันนั้นค่ะความเคลื่อนไหวนะคะของกลุ่มก้อนกลุ่มนี้ที่เคลื่อนไหวต่อประเด็นทางด้านการเมืองภายใน Twitter ค่ะก็ออกจาก Twitter และไปรวมตัวกันอยู่ที่ Minds ค่ะ Minds นะคะเป็นแอปพลิเคชันค่ะที่กำลังเป็นกระแสนะคะที่บรรดากลุ่มบุคคลที่เคลื่อนไหวทางด้านการเมืองอยู่ใน Twitter นั้นได้ย้ายไปรวมพลกันอยู่ในแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันนี้โดยพวกเขาให้เหตุผลแล้วค่ะว่า Minds เนี่ยเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีความปลอดภัยและก็มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะแสดงออกและในการแสดงความคิดความเห็นอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อกลุ่มความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกลุ่มโตกลุ่มนี้ที่เคลื่อนไหวสอดประสานกันไปกับนายธนาธรนายปิยบุตรและนางสาวพรรณิกาได้ย้ายออกมาจาก Twitter ตั้งแต่เมื่อช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนับเนื่องกันแล้วนะคะก็ตอนนี้เป็นระยะเวลายาวนานกันเกือบ สิบห้า วันแล้วล่ะค่ะก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในเทรนด์ Twitter ทันทีโดยเราจะเห็นได้นะคะว่า Twitter ณ ปัจจุบันนี้ไม่มีประเด็นทางด้านการเมืองที่รุนแรงไม่มีประเด็นทางด้านการเมืองที่สุดโต่งไม่มีเรื่องของการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อีกต่อไปแต่กลับนะคะเป็นประเด็นที่เป็นเทรนด์ณปัจจุบันที่เกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องของละครบ้างดารานักร้องที่พวกเขาชื่นชอบบ้างหรืออาจจะเป็นประเด็นที่เป็นข่าวกันอยู่ในช่วงระยะเวลานั้นๆล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงอาจสรุปได้ค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะได้ส่งผลไม่น้อยต่อประสิทธิภาพในความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองของคณะก้าวหน้าอย่างไม่อาจปฏิเสธได้เรียกว่าคณะก้าวหน้าอันประกอบไปด้วยแกนนำอย่างนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกุลและนางสาวพรรณิกาวานิชกำลังเผชิญกับช่วงปัญหาที่สำคัญซึ่งถือว่าเป็นความอ่อนแอของกลุ่มคณะก้าวหน้าที่สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนนะคะต่อความเคลื่อนไหวในช่วงระยะเวลานี้คือไม่ว่าคณะก้าวหน้านั้นจะทำอะไรจะหยิบจับอะไรก็ตามก็เป็นแป๊กไปซะหมดก็เพราะขาดหน่วยสนับสนุนที่เป็นกำลังหลักที่คอยเคลื่อนไหวอย่างเคยๆนี่เองค่ะ